จิตที่ตั้งไว้ผิดพึงทำให้ได้รับความเสียหาย ยิ่งกว่าความเสียหายที่โจรเห็นโจร หรือผู้จองเวรเห็นผู้จองเวรจะพึงทำให้แก่กัน พุทธพจน์ โคปารกสูตรและอรรถกถา คนที่เป็นศัตรูคู่เวรกันพึงทำร้ายกันทำลายกันและกัน หรือเข่นฆ่ากันจนถึงแก่ความตาย ก็เพียงแค่ชาตินี้ชาติเดียว ส่วนจิตที่ตั้งไว้ผิดในบาปกรรมทั้งหลาย เช่นการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์มิจฉาทิฏฐิ การเห็นผิดว่าบาปบุญไม่มีจริง พระคุณของพ่อหรือแม่ไม่มีเป็นต้น ย่อมเป็นเหตุทำให้เขาทำบาปกรรมต่างๆมากมาย แล้วถึงความวอดวายหายนะทั้งในปัจจุบันด้วย และทำให้ไปเกิดในอบายทุคติวินิบาต เกิดในนรกหลายแสนชาติ เมื่อพ่อแม่เป็นผู้มีคุณสูงสุด โดยการให้กำเนิดและเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ อยู่ในฐานะผู้ที่เป็นลูกทั้งหลายต้องตอบแทนพระคุณโดยการเลี้ยงดูเอาใจใส่ ปรนนิบัติ เชื่อฟังอยู่ในโอวาท ให้ความเคารพนับถือ บูชายกย่องและสรรเสริญคุณ แต่ถ้าหากว่า ลูกคนใดได้จาบจ้วงล่วงเกินท่านทั้งสอง โดยการคิดไม่ดี หรือคิดตำหนิในใจ คิดจับผิด คิดเพ่งโทษ เช่นว่า พ่อแม่เป็นคนไม่ดี ขี้เหล้าเจ้าชู้ เป็นนักเลงการพนัน ไม่รู้จักดูแลรับผิดชอบต่อครอบครัว หรือได้พูดประชดโต้เถียง พูดตำหนิด่าว่าให้เจ็บช้ำน้ำใจ เพราะลืมตัว ขาดสติสัมปชัญญะ เพราะความโกรธบันดาลโทสะ อยากเอาชนะอยากแก้แค้น เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ หรือเพราะสาเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตาม แม้ว่าท่านจะมีส่วนผิดอยู่บ้างในเรื่องนั้นๆ ผู้เป็นลูกก็ไม่อาจใช้ความผิดนั้นมาเป็นเหตุลบหลู่ผู้ด่าว่าผู้บังเกิดเกล้า เพราะถึงท่านจะเป็นคนเลวแสนเลวอย่างไร จิตใจโหดร้ายแค่ไหน ทำผิดต่อลูกคนนั้นหนักหนาสาหัสเพียงใด แต่ท่านทั้งสองนั้น ยังอยู่ในฐานะมารดาและบิดาผู้ให้กำเนิด ผู้บังเกิดเกล้า จะยกเอาความผิดของท่านเพียงแค่นั้น มาดูถูกเหยียดหยามประนามลบล้างกับบุญคุณอันยิ่งใหญ่ที่มีต่อเราไม่ได้ ทั้งนี้เพราะบิดามารดานั้น ถือได้ว่าเป็นบุคคลต้องห้ามสำหรับลูกทั้งหลาย ซึ่งจะแตะต้องล่วงเกินไม่ได้เป็นอันขาด และไม่มีสิทธิ์ไม่สามารถอ้างสิทธิพิเศษใดๆ หรือไม่มีกฎข้อยกเว้นอื่นใด ที่ลูกเมื่อทำการล่วงเกินไปแล้ว จะไม่เกิดโทษเป็นบาปกรรม และเมื่อทำผิดต่อท่านแล้ว ก็ไม่สามารถปฏิเสธ หรือหลีกเลี่ยงผลกรรมนั้นไปได้ ไม่ว่าจะอ้างเหตุผลใดๆก็ตาม ผลแห่งบาปกรรมที่จะเกิดขึ้นตามมานั้น มันเป็นอันตรายร้ายแรงต่อชีวิต เป็นพิษภัยต่อร่างกายและจิตใจอย่างมาก ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว สุดที่จะคาดเดา สามารถพยากรณ์กรรมก่อนล่วงหน้าโดยไม่ผิดพลาดเลยว่า มันไม่คุ้มกับสิ่งที่เราต้องมาเสียเวลาชดใช้หนี้บาปกรรมนั้นแบบไม่มีที่สิ้นสุด เนื่องจากบุคคลที่มีพระคุณสูงสุดคือพ่อกับแม่นี้นั้น ถ้าปฏิบัติถูกต้องก็จะเกิดคุณอเนกอนันต์ เกิดปาฏิหาริย์ในชีวิตอย่างไม่คาดฝัน แต่ถ้าปฏิบัติผิดต่อท่าน ก็จะเกิดโทษมหันต์เป็นบาปกรรมอย่างร้ายแรง ได้รับผลกรรมในชาตินี้แบบฉับพลันทันตา ถึงความวิบัติหายนะทันทีไม่ต้องรอชาติหน้า เพราะพ่อแม่นั้นมีพระคุณอันใหญ่หลวงยิ่งนัก เกินกว่าที่ผู้เป็นลูกจะกล้าบังอาจล่วงเกินทำผิดเช่นนั้นกับผู้ให้กำเนิดได้ ดังนั้น ถ้าหากประมวลผลกรรมที่เกิดจากการพูดตำหนิติเตียนพระเจ้าทั้งหลาย ที่ปรากฏในพยสนสูตร อโกสกสูตร ทุติยคตสูตร โกกาลิกสูตร และพระสูตรอื่นๆ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการด่าว่าพระเจ้าดังที่กล่าวแล้วข้างต้น นำมาเปรียบเทียบหรือเทียบเคียงกับผลกรรมที่เกิดจากการด่าว่าตำหนิติเตียนพ่อแม่ ซึ่งเป็นพระแท้ในบ้านนั้น มีความเป็นไปได้สูงอย่างมาก ที่จะทำให้ลูกคนนั้นมีอันเป็นไป ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง หรือหลายอย่างในหัวข้อต่างๆ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ความเจริญก้าวหน้าทุกอย่างหยุดชะงัก สอง เกิดความเสื่อมพินาศหายนะในชีวิตครอบครัวความรัก ตำแหน่งเกียรติยศชื่อเสียง หน้าที่การงานทรัพย์สินเงินทองและสุขภาพ สาม ทำให้ตัดสินใจพลาดในเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิต สี่ เกิดความสำคัญตัวเองผิดผิด หลงตัวเองในทางที่ผิด ในเรื่องรูปร่างหน้าตา สติปัญญาความรู้ ความสามารถ ทั้งๆที่ตนเองไม่มีคุณลักษณะ หรือคุณสมบัติเช่นนั้น ห้า ไม่อยากทำความดี มีใจเบื่อหน่ายท้อแท้ในการทำบุญกุศล คุณงามความดีทั้งหลาย หก มีเหตุทำให้ผิดศีลธรรมอย่างร้ายแรง เจ็ด เกิดความผิดปกติกับร่างกายและจิตใจ แปด เกิดโรคร้ายแรง เรื้อรังและรักษายาก เก้า เป็นใบ้เป็นบ้า วิกลจริต มีอาการผิดปกติทางสมอง สิบ คิดฆ่าตัวตาย ทำร้ายตัวเอง มีชีวิตอยู่อย่างลำบากทุกข์ทรมานเหมือนตกนรกทั้งเป็น ในแต่ละหัวข้อผู้เขียนจะได้อธิบายตามครรลองกฎแห่งกรรมตามหลักเหตุและผล ให้สอดคล้องกับพุทธพจน์ซึ่งปรากฏในพระสูตรและอรรถกถาทั้งหลาย อันควรแก่การนำมาพิจารณาไตร่ตรองด้วยโยนิโสมนสิการดังนี้ หนึ่ง ความเจริญก้าวหน้าหยุดชะงัก ความเจริญก้าวหน้าทางโลกที่บุคคลนั้นกำลังเกี่ยวข้อง หรือดำเนินการอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาเล่าเรียน อาชีพธุรกิจ หน้าที่การงาน การเลื่อนขั้น เลื่อนยศตำแหน่ง หรือแม้กระทั่งเรื่องความรักจะหยุดชะงักกลางคัน จะมีเหตุทำให้ติดขัดมีปัญหา ไม่สามารถพัฒนาต่อไปได้ มีแต่แต่ทรงกับทรุด จะรุดหน้าต่อไปได้ยาก การพัฒนาความรู้ความสามารถในเรื่องนั้นๆไม่ก้าวหน้า หลงวนอยู่ในความผิดพลาดซ้ำๆซากๆ อย่างน่าเบื่อหน่าย และไร้ทางออกมีเหตุทำให้ขัดข้องเป็นหมันตัวอย่างเช่น อาชีพ งาน เอกสารที่สำคัญ วิชาความรู้ความสามารถสติปัญญาทางโลกในทุกศาสตร์ ทุกสาขาทุกอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นด้านศิลปวิทยา ด้านกีฬา ด้านดนตรี งานฝีมือทั้งหลาย งานวาดงานเขียนภาพ โครงการต่างๆ เช่น การฝึกอบรม การประชุมสัมมนา การเข้าค่าย การก่อสร้างอาคารบ้านเรือน ห้างร้าน ถนน สะพาน เขื่อน ขุดลำคลอง เป็นต้น ที่กำลังศึกษา หรือกำลังดำเนินการอยู่ จะเกิดมีปัญหาติดขัดกระทันหันอย่างไม่คาดคิด มีเหตุที่จะทำให้เกิดสะดุด ต้องมีการเปลี่ยนแปลง เลื่อน ยกเลิก หรือว่าไม่สามารถทำต่อไปอีกได้ เอกสารสำคัญ การติดต่อสื่อสาร การศึกษา การยื่นใบสมัครต่างๆ งานเขียน งานแปลหนังสือ วิทยานิพนธ์ สารคดีที่กำลังทำอยู่ หรือกำลังยื่นเสนอ เพื่อขออนุมัติ จะเกิดติดขัด ไม่ได้รับการอนุมัติให้ผ่าน หยุดชะงัก หรือมีเหตุทำให้ล่าช้าเสียเวลาแก้ไข การเงิน ด้านการเงินจะติดลบ ทำให้เงินขาดมือ ไม่พอใช้จ่าย เงินเดือนคิดว่าจะขึ้น กลับไม่ขึ้น เงินโบนัสคิดว่าจะได้ กลับไม่ได้ เงินที่นำไปลงทุน ก็ไม่ทำเงิน อย่างดีก็แค่อยู่ตัว ไม่ได้ไม่เสีย หากลบกบหนี้ก็เท่าทุน ไม่เจริญรุ่งเรือง เงินที่ถูกยืมไปที่คิดว่าจะได้คืนตามกำหนด ก็มีเหตุติดขัดทำให้ไม่ได้คืน การค้าขาย การค้าขายลงทุนต่างๆที่เคยทำเงิน เคยได้กำไรมาก เคยรุ่งเรือง ก็หยุดชะงักติดขัด ซบเซา ค้าขายไม่ดี ลูกค้าไม่มี ทำกำไรได้น้อย สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ มีเหตุทำให้ชำรุดเสียหาย ใช้การไม่ได้กระทันหัน ต้องเสียค่าซ่อม ค่าเปลี่ยนโดยไม่จำเป็น เรื่องยศตำแหน่ง เกี่ยวกับยศหรือตำแหน่งมีเหตุทำให้ไม่ได้เลื่อนขั้น เลื่อนขั้นยากหรือล่าช้าเกินกว่าเหตุ เพราะเจ้านายไม่โปรดปรานไม่สนับสนุนส่งเสริม มองไม่เห็นความดีของเรา หรือเพราะไปมีเรื่องทะเลาะขัดแย้งกับเจ้านายก่อน ทำให้เขาไม่ชอบไม่พอใจแล้วกีดกันกลั่นแกล้ง ในเรื่องความรัก แม้แต่ความสัมพันธ์ด้านความรักที่กำลังหวานชื่นกำลังดูดดื่ม มีเหตุเปลี่ยนแปลงหยุดชะงักกลางคัน เพราะมีมือที่สามเข้ามาทำให้ทั้งสองเข้าใจกันผิด หรือถูกกีดกันถูกห้ามปรามไม่ให้คบค้าสมาคม ไม่ให้ติดต่อกัน ทำให้ไม่สามารถประสานความสัมพันธ์ความรักต่อไปอีกได้ ความรักจึงไม่ราบรื่นผิดหวังอกหัก ไม่ได้ดังใจปรารถนาสุดท้าย จบลงด้วยการพลัดพรากหย่าร้างเลิกราเพราะไปด้วยกันไม่ได้ หนึ่งจุดสอง ความเจริญก้าวหน้าทางธรรมหยุดชะงัก การทำความดีหรือการปฏิบัติตามหลักศาสนาเพื่อพัฒนาจิตให้สูงด้วยคุณธรรม คือทานศีลภาวนา เพื่อความสะอาดสงบสว่างแห่งดวงจิตเช่น การทำบุญให้ทานด้วยการถวายข้าวปลาอาหารดอกไม้ของหอมผ้าไตรจีวรที่อยู่อาศัยเสนาสนะ หรือยารักษาโรคกับพระสงฆ์สามเณรผู้ทรงศีล ก็หยุดชะงักไป ไม่อยากจะทำมีเหตุให้ไปไม่ได้ไปไม่ถึง แม้ไปถึงสถานที่ แต่ก็ไม่มีโอกาสให้ทานแก่พระคุณเจ้าเหล่านั้นด้วยมือของตนเอง ถึงได้ให้ทานแก่ท่านเหล่านั้นผู้เป็นเนื้อนาบุญ ก็ไม่ได้ผลอานิสงส์อะไร หรือได้ผลน้อยมากเพราะจิตไม่บริสุทธิ์เนื่องจากมีอริปวาทกรรมติดค้างไว้ ยังไม่ได้แก้ไขให้ถูกต้อง เหมือนเมล็ดพันธุ์ไม่ดีหรือต้นกล้าไม่แข็งแรงสมบูรณ์ แม้จะปลูกลงในดินดีแค่ไหนก็ได้ผลน้อยหรือไม่ได้ผลเลยฉะนั้น การสวดมนต์ไหว้พระการรักษาศีลการนั่งสมาธิ หรือการปฏิบัติธรรมทุกรูปแบบ มีเหตุทำให้ไม่ก้าวหน้า แต่ก่อนอาจจะเคยสวดมนต์ไหว้พระทุกวัน ต่อมาเมื่อกรรมนี้ส่งผล มีเหตุทำให้ต้องหยุดทำหรือเลิกล้มกลางคัน รักษาศีลไม่ได้ แม้จะพยายามรักษาให้ได้ แต่มักมีเหตุทำให้ต้องผิดศีล ละเมิดศีลข้อที่เป็นจุดอ่อนนั้นๆเป็นประจำ และไม่รู้จักวิธีแก้ไขเปลี่ยนแปลงจนเกิดความท้อแท้เบื่อหน่าย แพ้ใจตนเองแล้วกลายมาเป็นความเคยชินที่แก้ได้ยาก ต้องใช้เวลานาน แต่ก่อนเคยนั่งสมาธิทำใจสงบได้ดี ต่อมาภายหลังมีเหตุทำให้เสียสมาธิจิตใจไม่นิ่งสงบ สภาวธรรมที่เคยได้ก็จะไม่ปรากฏอีก ทำให้ไม่ก้าวหน้าในด้านสมาธิภาวนา เชาวน์ปัญญาที่เกิดจากการศึกษาเล่าเรียนหรือคิดตรึกตรองที่เคยมีเคยได้ เคยเป็นมาก่อนในเรื่องธรรมะ ก็ไม่ก้าวหน้าเหมือนเดิม หยุดอยู่แค่นั้นไม่พัฒนาไม่ก้าวหน้าต่อไป จดจำไม่ได้ หลงลืมหมดนึกไม่ออก แม้จะพยายามฝึกฝนอย่างหนักก็สูญเปล่า ไร้ความก้าวหน้า มีแต่ถอยหลังฝืนทำเท่าไร ก็สักแต่ว่าทำไปอย่างนั้น ตามความเคยชิน ตามประเพณีพิธีกรรม แต่ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร ทำไมต้องฝืนใจทำ